ถ้าคุณชอบเรื่องผีที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณเจครับ คุณเจเล่าว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นสมัยเธอยังเป็นเด็ก และจนถึงตอนนี้เขาก็ยังหาคำตอบไม่ได้ มีหลายคนอยู่ในเหตุการณ์ ส่วนใหญ่ก็เป็นคนเฒ่าคนแก่ ซึ่งปัจจุบันเสียชีวิตกันไปหลายคนแล้วบ้านคุณเจเป็นบ้านสองชั้น เดิมทีเป็นบ้านไม้ยกสูงใต้ถุนโล่ง ต่อมาพ่อกับแม่ก่อปูนด้านล่าง ทำเป็นห้องเก็บของ เนื่องจากแม่มีอาชีพเข้าไปหาของจากในเมือง และมาปล่อยผ่อนให้กับชาวบ้านในอำเภอ บ้านหลังนี้พ่อกับแม่สร้างไว้ตั้งแต่คุณเจยังไม่คลอด แม่บอกว่าเดิมทีด้านบนจะมีแค่หนึ่งห้องนอนและหนึ่งห้องน้ำเท่านั้น ต่อมามีการเติมห้องเพิ่มอีกสองห้องเป็นห้องนอนของคุณเจ และห้องของน้องสาวคุณเจ ห้องนอนคุณเจติดกับห้องนอนของแม่ ส่วนห้องของน้องอยู่ติดกับห้องน้ำ เปิดประตูจากห้องน้องก็จะเป็นห้องโถงเลย ฝั่งห้องนอนของน้องจะติดกับบ้านของลุง ซึ่งเป็นพี่ชายของพ่อคุณเจ แต่ฝั่งห้องนอนคุณเจอยู่ติดบ้านเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านคนนี้ชื่อยายบัว ยายบัวเป็นญาติห่างๆกับคุณเจบ้านยายบัวเป็นบ้านไม้สองชั้นยกพื้นใต้ถุนสูง ถึงแม้จะเป็นญาติกัน แต่เหมือนบ้านนั้นจะไม่ค่อยชอบบ้านคุณเจเท่าไหร่ อาจเป็นเพราะแม่คุณเจมักจะไปบ่นเรื่องขี้วัวขี้ไก่ เพราะบ้านหลังนั้นเลี้ยงวัวไว้ใต้ถุนบ้าน พอหน้าฝนกลิ่นเหม็นมักจะลอยมา บางครั้งไม่สามารถเปิดหน้าต่างฝั่งนั้นได้ ด้วยความที่แม่และพ่อเป็นครู พ่อกับแม่คุณเจจึงใช้วิธีไปร้องเรียนกับผู้ใหญ่บ้าน ในที่สุดผู้ใหญ่บ้านก็มาเจรจา ได้ข้อสรุปว่ายายบัวต้องย้ายวัวไปเลี้ยงอีกฝั่งหนึ่ง ห้ามเลี้ยงไว้ใต้ถุนบ้าน ส่วนไก่ก็ต้องย้ายเล้าไปอีกฝั่งเช่นกัน ตอนนั้นคุณเจยังเด็ก แต่ก็พอรับรู้ปัญหาของสองบ้านนี้ได้ ยายบัวจะอยู่บ้านเหมือนบ้านคนโบราณ คือในบริเวณบ้านเดียวกันจะมีบ้านญาติๆปลูกกันอยู่หลายหลัง หนึ่งในนั้นก็คือบ้านของเพื่อนคุณเจ ชื่อเอทุกครั้งที่เจไปหาเอจะต้องผ่านบ้านของยายบัวเสมอ และทุกครั้งยายบัวก็จะพูดจาประชดประชันเหน็บแนมฝากถึงพ่อแม่คุณเจ จนรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้ว คุณเจเห็นยายบัวอยู่คนเดียวมาตั้งแต่เด็กๆ แม่บอกว่าลูกชายยายบัวชื่อพี่นาย อันที่จริงพี่นายก็ไม่ใช่ลูกแท้ๆของยายบัว แต่เหมือนยายบัวรับเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมมาตั้งแต่เด็กด้วยความที่ยายบัวเป็นคนค่อนข้างขวางโลก พี่นายก็คงทนไม่ค่อยไหว เมื่อเรียนจบ พี่นายก็หอบข้าวของไปหางานทำที่กรุงเทพทันที ทิ้งให้ยายบัวอยู่บ้านคนเดียว ช่วงที่เกิดเรื่องนั้นคุณเจเรียนอยู่ชั้นป ห้า คืนหนึ่ง คุณเจได้ยินเสียงคนไอแห้งๆ เสียงไอดังเกือบทั้งคืน ทำให้คุณเจไม่ค่อยได้นอน เช้าวันต่อมาคุณเจเลยบ่นให้แม่ฟัง แม่ก็ทำหน้านิ่วคิ้วขมวดแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร จากนั้นเป็นต้นมาเสียงไอก็มักจะดังขึ้นและถี่ขึ้นเรื่อยๆ จนบางคืนเหมือนคนไอแทบจะไม่ได้นอน บางครั้งตอนกลางวันที่คุณเจอ่านหนังสือการ์ตูนอยู่ในห้อง เสียงไอก็ยังคงดังมาเป็นระยะระยะ ไม่นานนัก แม่ก็เดินมาบอกคุณเจว่า ช่วงนี้อย่าเพิ่งเข้าไปที่บ้านเอ๋ เพราะยายบัวเป็นวัณโรคลงปอด อาการแกหนักมากแล้ว เห็นว่าทางผู้ใหญ่บ้านกำลังหาทางติดต่อให้พี่นายรีบกลับมาดูใจแก ระหว่างนั้นญาติพี่น้องของยายบัวก็ช่วยกันดูแลตามมีตามเกิด หาข้าวหาน้ำให้กิน คอยดูแลเท่าที่ทำได้ แต่เนื่องจากวัณโรคเป็นโรคติดต่อที่ค่อนข้างร้ายแรง ญาติบางคนก็รังเกียจเพราะก็กลัวติดไปด้วยเหมือนกัน บางครั้งคุณเจก็เห็นหมอเดินเข้าไปในบริเวณบ้านของยายบัว เหมือนขึ้นไปดูแลซักถามอาการแล้วก็กลับ ช่วงเช้ากลางวันและเย็น ญาติจะเอาอาหารไปวางไว้ตรงบันได ยายบัวต้องพยายามพาตัวเองไปที่บันไดให้ได้ บางครั้งพ่อเล่าว่า ยายบัวคลานมากินข้าวและฟุบอยู่ตรงบันได เพราะเหนื่อยเกินกว่าที่จะคลานกลับไปที่เตียงได้ เป็นที่น่าเวทนา แต่ทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ใครๆก็คิดว่ายายบัวจะต้องตายเพราะวัณโรคแน่นอน แต่อันที่จริงแล้วเนี่ย วาระสุดท้ายของยายบัวเกิดขึ้นในวันหนึ่ง คุณเจจำได้ว่าเป็นวันพระใหญ่ แต่จำได้ไม่แม่นว่าเป็นวันอะไร ผู้เฒ่าผู้แก่พากันไปวัด ก่อนหน้านั้นญาติของยายบัวก็ทำกิจวัตรประจำวัน คือเอาถาดอาหารไปวางไว้ตรงบันได จากนั้นก็ไปวัด โดยกะว่ากลับจากวัดมายายบัวน่าจะทานข้าวเสร็จ จึงค่อยมาเก็บสำรับทีหลัง ลูกเล็กเด็กแดงต่างก็พากันไปรวมตัวที่วัด รวมถึงครอบครัวคุณเจด้วย หลังถวายอาหารเพลให้พระท่านเสร็จ ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เมื่อถึงบ้านคุณเจเข้าห้องไปเปลี่ยนชุด ยังเปลี่ยนไม่เสร็จก็ได้ยินเสียงเอะโวยวายดังมาจากบ้านของยายบัว แม่รีบวิ่งมาและชะเง้อดูตรงหน้าต่างฝั่งบ้านยายบัว ไม่นานคุณเจก็เห็นแม่วิ่งออกไป ตามด้วยพ่อ แต่คุณเจเองไม่ได้รับอนุญาตให้ไปดู ผ่านไปเกือบชั่วโมง เสียงเอะอะและความโกลาหลลดลง แต่คุณเจสังเกตว่ามีคนทยอยเข้ามาที่บ้านยายบัวเยอะมาก ตอนนั้นใจเขาคิดว่าต้องเกิดเรื่องแน่ๆ แต่ไม่รู้เป็นเรื่องอะไร จนกระทั่งพ่อกลับเข้ามาก่อน พ่อบอกว่ายายบัวสิ้นใจแล้ว ตอนนั้นคุณเจไม่ได้ถามอะไรมาก เพราะเห็นว่าพ่อเหมือนกำลังเตรียมตัวจะออกไปข้างนอก พอพ่อออกไปได้สักแป๊บแม่ก็เข้ามา คุณเจถามแม่ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่แม่ก็ไม่ได้เล่าอะไร บอกแค่ว่าตอนไปถึงก็เห็นยายบัวสิ้นใจตรงหัวบันไดแล้ว ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ทางโรงพยาบาลจะเอาศพยายบัวไปเก็บก่อน เพื่อที่จะรอให้พี่นายกลับมาและจัดการงานศพให้ยายบัว วันนั้นทั้งวันคุณเจแทบไม่ได้ออกไปไหน บ่อยครั้งที่เดินไปแอบดูที่หน้าต่าง และเห็นคนมากหน้าหลายตาพากันวนเวียนเข้ามาที่บ้านยายบัว วันต่อมาคุณเจก็เจอเอตรงปากซอยเข้าบ้าน หลังจากทักทายกันคุณเจก็ถามเอว่าเกิดอะไรขึ้น เอก็เล่าให้ฟังว่า ตัวเขาเองไม่ได้เห็นเหตุการณ์ ช่วงเช้า พ่อแม่เอและก็ยายเอพากันแต่งตัวออกจากบ้านเพื่อไปทำบุญ ตอนนั้นเอเห็นยายสา น้องสาวยายบัว เอาถาดกับข้าวไปวางไว้บนหัวบันได เหมือนอย่างที่เคยทำทุกวัน และเจอยายสาอีกครั้งที่วัด ขากลับ แม่เอแวะที่ตลาด ส่วนคนอื่นๆล่วงหน้ากลับมาก่อน พอเอกลับมาถึงบ้านก็เห็นว่ามีคนเยอะแยะอยู่ที่บ้านยายบัว เมื่อสอบถามจึงรู้ว่ายายบัวสิ้นใจไปแล้ว หลังจากเคลื่อนศพยายบัวไปที่โรงพยาบาล แม่เอก็ถามยายสาว่าเกิดอะไรขึ้น ยายสาบอกว่า ตอนมาถึง สิ่งที่เห็นก็คือว่า ตัวยายบัวพาดอยู่กับบันไดขั้นบนสุดจนเกือบตก ส่วนถาดอาหารตกจากบันไดกระจุยกระจาย ยายบัวแน่นิ่งไป ยายสาร้องไห้ให้คนช่วย และทุกคนลงความเห็นว่ายายบัวตายแล้ว หมอบอกว่ายายบัวน่าจะสำลักอาหาร และพยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอด แต่ท้ายที่สุดทนไม่ไหว สิ้นใจตายไปตรงนั้น ไม่กี่วันต่อมาพี่นายก็กลับมา เมื่อพี่แกกลับมาก็เข้ามาสวัสดีพ่อกับแม่คุณเจ และนั่นเป็นครั้งแรกที่คุณเจได้เจอพี่นาย หลังจากนั้นพี่นายก็วิ่งวุ่นอยู่กับการเอาศพของยายบัวออกมาทำพิธี ตอนแรกพี่นายบอกว่าจะจัดงานที่บ้าน แต่ญาติญาติคัดค้าน โดยให้เหตุผลว่ายายบัวเสียชีวิตแบบไม่ปกติ เรียกง่ายๆว่าเป็นผีตายโหง ดังนั้นควรเอาศพไปทำพิธีที่วัด พี่นายก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็จัดการตามความสบายใจของผู้ใหญ่ ในคืนแรกของการทำพิธี มีญาติๆและชาวบ้านไปช่วยงานกันหลายคน คุณเจกับเอก็เช่นกัน ทั้งสองกับลูกพี่ลูกน้องคนอื่นๆไปช่วยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารในวันงาน ระหว่างที่กำลังนั่งพักกันอยู่นั้น ลูกพี่ลูกน้องอีกคนที่ชื่อกันเข้ามาถามเอว่า พี่นายพักที่ไหน เอบอกว่าพี่นายจะพักอยู่ที่บ้านยายบัวนั่นแหละ แต่คืนแรกพี่นายพักที่บ้านเอ คืนนี้พี่นายจะกลับไปพักที่บ้านยายบัว เพราะจัดการข้าวของเสร็จแล้ว เมื่อกันได้ฟังแบบนั้นก็เอามือขึ้นมาลูบแขนเป็นเชิงว่าขนลุก ก่อนจะบอกว่า แกรู้อยู่แล้วว่ายายบัวตายที่บ้านนั้น ทำไมถึงยังกล้ากลับไปพักอีก ไม่กลัวโดนผีหลอกหรอ เอก็เงียบไปไม่ได้พูดอะไรต่อ คุณเจเห็นเพื่อนรักทำท่าทางน่าสงสัย เมื่ออยู่กันสองคนก็เลยถามเอว่า บ้านยายบัวมีผีหรอ เอมองหน้าคุณเจหันซ้ายหันขวา ก่อนจะลากไปคุยไกลๆเอบอกว่า พ่อกับแม่เอเห็นยายบัวยังอยู่ที่บ้านช่วงสองสามวันแรกที่แกเพิ่งเสียไป ตอนแรกเข้าใจว่าพ่อกับแม่ตาฝาด แต่แม่กับพ่อยืนยันว่าสิ่งที่เห็นนั้นมันชัดเจนเกินกว่าที่นึกว่าเราตาฝาด คุณเจซึ่งไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางนางไม้อยู่แล้วก็คิดว่าหรือผู้ใหญ่จะหลอกเด็กว่าบ้านยายบัวมีผี เพื่อป้องกันไม่ให้โจรหรือขโมยขึ้นไปบนบ้าน เพราะตั้งแต่วันที่แกเสียชีวิตไปบ้านก็เปิดโล่งไว้ตลอด คืนนั้นหลังจากเสร็จงาน ครอบครัวคุณเจก็กลับมาที่บ้าน น้องสาวไปอาบน้ำก่อนและเข้านอน ส่วนพ่อกับแม่นั่งคุยกันอยู่ข้างนอก เมื่อน้องสาวอาบน้ำเสร็จ คุณเจก็เข้าไปอาบน้ำต่อ ระหว่างที่กำลังแต่งตัวก็ต้องสะดุ้ง เพราะได้ยินเสียงไอที่คุ้นเคยดังมาจากบ้านสองชั้นฝั่งตรงข้าม เสียงไอยาวๆแห้งๆ เป็นเสียงไอที่ได้ยินมาตลอดระยะเวลาหลายเดือน เป็นเสียงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ ตรงท้ายเสียงจะมีเสียงวีด เหมือนลมออกจากปอดจนหมดเฮือก คุณเจนิ่งฟังและผ่านคิดว่า หรือพี่นายจะติดวัณโรค แต่ทำไมมาอยู่ไม่กี่วันถึงแสดงอาการ แถมยังไอเหมือนยายบัวเปียบ เมื่อคิดได้แบบนั้น จู่ๆก็นึกถึงเรื่องที่กันพูด แล้วคุณเจก็ขนลุกอย่างไม่มีสาเหตุ แต่สิ่งที่คุณเจทำคือเดินไปเปิดม่านฝั่งบ้านยายบัว และเพ่งมองฝ่าความมืดออกไป แต่ไม่เห็นอะไรเลย ทั้งบ้านมืดมิด มีเพียงแสงไฟสลัวออกมาจากหน้าต่าง คุณเจจึงเดินกลับมานอน ในคืนนั้นก็จะได้ยินเสียงไอดังเป็นพักๆจนกระทั่งคุณเจหลับไป จังหวัดที่คุณเจอาศัยอยู่จะมีความเชื่อเรื่องวิญญาณหลังความตาย การจัดเตรียมงานศพต้องทำให้ถูกวิธี เพราะถ้าหากทำผิดขั้นตอนนั้น หมายความว่าวิญญาณของคนตายอาจจะไม่ได้ไปผุดไปเกิด สิ่งสำคัญอยู่ที่วันก่อนหน้าการฌาปนกิจ มีของมากมายที่ต้องเตรียม ส่วนมากก็จะเป็นของที่ใช้สำหรับเตรียมตัวให้วิญญาณคนตายก้าวข้ามจากโลกนี้ไปยังโลกหน้า นั่นหมายความว่า คนตายจะรู้ตัวไม่ได้อยู่บนโลกมนุษย์แล้ว และจะต้องไปอยู่ในที่ของตัวเอง พ่อกับแม่คุณเจก็ไปช่วยงานกันตามปกติ มีงานมากมายให้ทำในวันนั้น ส่วนคุณเจเองทำอะไรไม่ได้มาก ก็ช่วยหยิบจับอะไรที่ผู้ใหญ่สั่ง เวลาว่างก็มานั่งเล่นกับเอและลูกพี่ลูกน้องคนอื่น และวันนั้นกันก็เล่าเรื่องน่าขนลุกให้ฟัง กันบอกว่า ตอนที่ไปรับศพยายบัว ปกติศพจะถูกเก็บในห้องดับจิตของโรงพยาบาล โดยทำการใส่ถุงแช่เย็นไว้ ตอนที่พี่นายไปรับศพยายบัว พ่อของกันไปช่วยดูความเรียบร้อยด้วย เพราะพ่อทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล ตอนเปิดถุงออกมาเนี่ยทุกคนตกใจมาก เพราะศพยายบัวที่ตอนแรกหลับตาไปแล้ว กลับลืมตาขึ้นมาเหมือนยังมีห่วง ไม่ว่าจะพยายามเอามือปิดตายังไงแต่ก็ปิดไม่ลง เพราะศพแข็งทื่อไปหมดแล้ว ตอนที่เอาศพยายบัวเข้าไปไว้ในโลง ทุกคนลงความเห็นกันว่า ควรจะหาผ้ามาปิดตรงช่วงบนของศีรษะ ไม่อย่างนั้นพอวันเปิดโลงในวันเผาชาวบ้านจะตกใจ เอเองก็เล่าเสริมว่า เมื่อวานลูกของน้าสาวอายุประมาณเจ็ดขวบ ชื่อเปียกเดินเข้ามาในบริเวณบ้าน จู่ๆก็ไปหยุดอยู่หน้าบ้านยายบัว แล้วก็ชี้ไปทางบันได เอเห็นว่าน้องกำลังจะเดินขึ้นไปก็เลยตะโกนเรียก เรียกครั้งแรกไม่ได้ยินก็ต้องวิ่งเข้าไปแล้วตะโกนเรียกอีกสองสามครั้งน้องถึงจะหันมา ผู้ใหญ่ที่บ้านได้ยินเสียงตะโกนก็พากันออกมาดู แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น เอก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง จากนั้นก็ถามน้องว่าขึ้นไปที่บ้านนั้นทำไม สิ่งที่น้องตอบทำเอาผู้ใหญ่มองหน้ากันเลิ่กลั่ก เพราะน้องตอบว่า ยายชวนไปกินขนม ยายผมขาวใส่ผ้าถุงสีน้ำตาลกวักมือเรียกให้ขึ้นไปบนบ้าน ผู้ใหญ่ได้ยินแบบนั้นก็รีบบอกให้เปียกกลับบ้านไป จากนั้นทุกคนเลยขึ้นไปปิดประตูหน้าต่างเกือบหมด ในวันฌาปนกิจ มีพิธีกรรมหนึ่งที่มักจะทำกัน คล้ายๆกับพิธีที่บอกกล่าววิญญาณคนตายว่าตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องไปยังโลกหน้าแล้ว ทุกคนจะเอาข้าวของจำเป็น อย่างเช่นย่ามที่ใส่ข้าวเหนียวหมูย่างของแห้ง เงิน หรือของใช้ส่วนตัวขึ้นไว้บนบ้าน จากนั้นก็ทำพิธีเรียกวิญญาณ โดยที่มีความเชื่อว่า วิญญาณจะรับรู้และกลับไปเอาของที่บ้านก่อนเดินทางไปยังป่าช้า และข้ามไปยังอีกมิติหนึ่ง ในช่วงเช้าจะมีการทำพิธีที่วัด จากนั้นเมื่อถึงเวลาเคลื่อนร่างออกจากวัดไปยังสุสาน ทางญาติพี่น้องจะต้องกลับไปทำพิธีที่บ้าน ตอนนั้นคุณเจที่วัด เมื่อถึงเวลามกทายกก็บอกให้ญาติพี่น้องรีบกลับบ้าน แล้วไปทำพิธี จำได้ว่าตอนนั้นเห็นพี่นายและญาติผู้ใหญ่ หกเจ็ด คน พาขับมอไซค์พร้อมหอบข้าวของที่เตรียมไว้ออกไป ไม่ถึงสิบห้านาทีทั้งหมดก็กลับมา จึงทำการเคลื่อนย้ายร่างยายบัวไปประกอบพิธีจนเสร็จ พอเสร็จพิธีที่สุสานแล้วญาติพี่น้องก็กลับมาจัดการข้าวของที่วัด ซึ่งปกติจะใช้เวลาอีกประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แม่สั่งให้คุณเจไปซื้อถุงใส่แกง เพื่อที่จะตักแกงกับข้าวที่เหลือให้ชาวบ้านไป แต่เมื่อคุณเจกลับมาถึง พบว่าเหลือคนช่วยงานอยู่ไม่กี่คน เมื่อคุณเจสอบถามจึงรู้ว่า ทุกคนแห่กันไปที่บ้านยายบัว พอรู้แบบนั้นคุณเจก็ขับมอไซค์ตามไปทันที สิ่งที่เห็นก็คือ มีผู้คนมากมายมายืนออกันตั้งแต่หน้าปากซอยจนไม่สามารถขับรถเข้าไปได้ ต้องจอดไว้ข้างนอก แล้วก็เดินผ่านไป แต่ละคนดูตื่นตระหนกและซุบซิบกันเบาๆคุณเจก็เดินทะลุผู้คนมาเรื่อยๆตาก็มองหาแม่ไปด้วย จนกระทั่งถึงบริเวณหน้าบ้านยายบัว มีคนยืนกันหนาแน่นมาก คุณเจก็เดินแทรกเข้าไปเรื่อยๆ พบว่าแม่ยืนอยู่กับแม่ของเอ๋ พูดคุยกับญาติผู้ใหญ่หลายคน ดูแม่เป็นกังวล มีพี่นายยืนหน้าเครียดอยู่ใกล้ๆ คุณเจทักแม่ แม่ก็ไม่สนใจ เอ๋ก็เลยลากคุณเจออกมาตรงแถวบันไดเพื่อเล่าเรื่องน่าขนลุกให้ฟัง เมื่อตอนที่มาทำพิธีก่อนเผาศพ ลุงจันทร์แกนึกพิเรนยังไงก็ไม่รู้ เอาขี้เถ้าใส่ถาดหลายใบไปวางไว้ตรงบันได แล้วทุกคนก็ออกไปที่สุสาน พอกลับเข้ามา แกจะมาเก็บถาดขี้เถ้า แกเห็นบนถาดมีรอยเท้าเหมือนคนเดินขึ้นไปบนบ้าน คุณเจหัวเราะ เพราะคิดว่าต้องมีคนแกล้งแน่ๆเอกก็เลยกระซิบ แต่บนบ้านไม่มีใคร มีแต่รอยเท้าเปื้อนขี้เถ้าเต็มไปหมด แถมรอยเท้าเดินขึ้น แต่กลับไม่มีรอยเดินลงมา จะกระโดดลงมาก็ไม่น่าใช่ สูงขนาดนั้นน่าจะขาหักไปซะก่อน เขาว่ายายบัวกลับมาบ้าน และไม่ยอมตามเราไปที่ป่าช้า พี่นายเครียดเลยนะ เพราะแกต้องอยู่อีกหลายวัน นี่ผู้ใหญ่กำลังคิดว่าจะต้องทำยังไง เพราะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ สักพักแม่ก็เรียกคุณเจให้กลับบ้าน พอถึงบ้านแม่ก็ไปคุยกับพ่อเรื่องขอพี่นายมานอนที่บ้าน บอกว่าอยากให้พี่นายมานอนสักคืนสองคืน เพราะพี่นายยังไม่กล้านอนที่บ้านยายบัว พ่อไม่ได้ว่าอะไร พี่นายก็หิ้วกระเป๋ามาที่บ้านคุณเจ หลังจากทานอาหารเย็นกันเสร็จ คุณเจขอตัวเข้าห้องไปอ่านการ์ตูน ซึ่งคืนนั้นแม่ให้พี่นายนอนห้องเดียวกับน้องคุณเจ ตอนพี่นายอาบน้ำคุณเจออกไปหาของกินเล่น ก็เจอแม่นั่งคุยกับพ่อเรื่องบ้านยายบัว พ่อบอกว่า ทุกคนพานขึ้นไปค้นบนบ้านแล้วไม่เจอใครจริงๆส่วนรอยขี้เถ้าบนพื้นเป็นรอยเท้าผู้ใหญ่ผอมๆมีลักษณะยาวๆลักษณะเหมือนคนเดินไปทั่ว ทั้งห้องนอนห้องครัว ของบนบ้านไม่มีอะไรสูญหาย สร้อยทองพระเครื่องที่ยายบัวเก็บไว้ตรงหลังตู้ก็ยังอยู่ที่เดิมหมด ถ้าเป็นขโมยคงเห็นและก็คว้าไปแล้ว แม่เลยถามว่าแล้วจะทำยังไงต่อ พ่อบอกว่าก็ยังไม่รู้กันนะแต่เหมือนญาติๆจะจัดทำบุญบ้านครั้งใหญ่ แต่คงต้องรอสักพัก เพราะเพิ่งผ่านงานศพไป พ่อถามแม่ว่า แล้วพี่นายจะเอายังไง จะกลับกรุงเทพ หรือจะอยู่ที่นี่ แม่บอกว่าคงกลับกรุงเทพแหละ แต่เหมือนว่าอยากช่วยขายบ้านยายบัวก่อน เพราะคงไม่อยากกลับมาอยู่ที่นี่แล้ว พอพ่อได้ฟังก็โมโห ที่ปู่ย่าตายายให้กันมาจะมาขายได้ยังไง แถมเป็นแค่ลูกบุญธรรมมีสิทธิ์อะไร แม่ก็บอกให้พ่อใจเย็นๆเพราะไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่ควรไปยุ่ง ให้ทางญาติพี่น้องที่เกี่ยวข้องจัดการกันเองดีกว่า พอพี่นายอาบน้ำออกมาเสร็จวงก็แตก คุณเจก็แยกย้ายกลับเข้าห้องไป สักพักก็ปิดไฟนอน แต่ว่านอนยังไงก็นอนไม่หลับ ไม่รู้ในหัวคิดอะไรอยู่ กลิ้งไปกลิ้งมา ได้ยินเสียงแม่กับพ่อเข้าห้องนอน คุณเจก็ยังไม่หลับ จนกระทั่งมองนาฬิกาแล้วเป็นเวลาประมาณตีหนึ่งกว่า คุณเจรู้สึกคอแห้ง จึงลุกไปหยิบน้ำที่โต๊ะข้างหัวเตียง กำลังยกน้ำขึ้นมาดื่ม ตอนนั้นก็ได้ยินเสียงไอโครกๆดังมา คุณเจขนลุกว่า เพราะจากคืนก่อนที่ได้ยินเสียงเพราะคิดว่าเป็นพี่นาย แต่วันนี้พี่นายนอนห้องน้องสาวที่อยู่ถัดไป คุณเจนั่งอยู่ข้างเตียง เสียงไอก็ดังมาเป็นระยะ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนเหมือนมาหยุดตรงข้างรั้วที่กั้นระหว่างบ้านคุณเจและบ้านยายบัว คุณเจเหงื่อแตกเต็มตัว กลัวก็กลัว อยากรู้ก็อยาก พยายามหักห้ามใจเอาไว้ แต่ความอยากรู้อยากเห็นชนะ คุณเจคลานไปที่หน้าต่าง ก่อนจะค่อยๆโผล่หัวขึ้นไป มือก็แหวกผ้าม่านเบาๆเสียงไอก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ไอเป็นห้วงเหมือนจะขาดใจ เป็นจังหวะที่สายตาคุณเจพ้นขอบหน้าต่างพอดี ภาพที่เห็นเล่นเอาแทบสิ้นสติ หน้าต่างบ้านยายบัวที่เคยปิดอยู่ ตอนนี้เปิดอ้าออกมาเต็มที่ มีร่างหญิงแก่รูปร่างผอมแห้งในชุดสีขาว ร่างนั้นผิวซีดเผือด มือเหี่ยวๆข้างหนึ่งขยุ้มตรงอก อีกข้างหนึ่งเหมือนพยายามล้วงอะไรบางอย่างออกจากคอ จังหวะที่มือจ้วงเข้าไปในคอ เสียงโหยหวนแบบแหบๆก็ดังตามมา เสียงไอและเสียงขย้อนดังติดกันที ผียายบัวตาเหลือกจนเห็นในตาขาว ก่อนจะล้มหงายเอาตัวพาดกับขอบหน้าต่าง แล้วก็หล่นลงพื้นด้านล่าง คุณเจก็มองตาม เห็นร่างนั้นยันตัวลุกขึ้นทำท่าเหมือนจะปีนรั้วข้ามมา ในขณะที่ไอไม่หยุด พอเห็นแบบนั้น คุณเจก็รีบกลับไปนอนคลุมโปง หูก็เงี่ยฟัง ได้ยินแต่เสียงกุกกักกุกกักดังจากทางโน้นทีทางนี้ที เหมือนยายแกเดินไปทั่ว จับต้นชนปลายไม่ถูกว่าแกตรงไหนของบ้าน คุณเจก็กลัวมาก จะเดินไปหาแม่ก็ไม่กล้า จะตะโกนให้รู้แล้วรู้รอดก็กลัวยายบัวปีนขึ้นมาทางหน้าต่าง ได้แต่นอนตัวสั่นเงียบๆ แล้วก็เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ พอเช้าวันต่อมา แม้พระอาทิตย์เริ่มขึ้น คุณเจก็อยากนอนต่อ แต่ต้องลุกพรวดด้วยความตกใจ เพราะได้ยินเสียงแม่โวยวาย คุณเจก็รีบวิ่งตามเสียงไป พบว่าแม่อยู่ตรงระเบียงบ้าน บ้านคุณเจเป็นบ้านสองชั้น จากบันไดหน้าบ้านขึ้นมาจะเป็นระเบียง แล้วจึงเป็นประตูเข้าบ้าน แม่ก็ยืนโวยวายตรงนั้น พ่อพยายามปลอบ มีพี่นายยืนหน้าซีดอยู่ด้วย และน้องสาวที่เพิ่งงัวเงียตื่น และเมื่อคุณเจเดินไปดูใกล้ๆก็เขาอ่อน เพราะเห็นรอยเท้าเปื้อนขี้เถ้าเปรอะเต็มบันไดและระเบียง เหมือนคนเดินไปเดินมา ตรงบันไดมีรอยเท้าห่างๆเหมือนคนเดินขึ้นเดินลง พอพี่นายเห็นแบบนั้นก็บอกแม่ว่าอยู่ไม่ได้แล้วจะกลับกรุงเทพวันนี้เลย แล้วพี่นายก็วิ่งไปเก็บของ ก่อนวิ่งออกไปที่คิวรถในตลาด ข่าวผียายบัวดังไปทั่วอำเภอ บ้านยายบัวแทบไม่มีใครกล้าเข้าไปจัดการข้าวของ ส่วนพี่นายก็หนีหายไปไม่กลับมาอีกเลย หลังจากนั้นไม่นานคุณเจก็ได้คุยกับแม่ แม่เล่าว่า ในคืนที่คุณเจได้ยินเสียงไอ แม่ก็ได้ยินด้วย แต่แม่ไม่อยากพูดให้ใครใจเสีย แต่คืนก่อนที่จะออกมาเจอรอยเท้าหน้าบ้าน แม่ไม่ได้ยิน แต่แม่ฝัน ฝันว่ามองออกไปที่หน้าต่าง และเห็นยายบัวยืนตรงหน้าต่าง แล้วก็ชี้นิ้วมาที่บ้านคุณเจ ซึ่งแม่ก็ไม่รู้หมายความว่าอะไร จนวันหนึ่ง ยายสาก็มาเล่าให้แม่ฟังว่า พี่นายส่งจดหมายมา ในซองมีเอกสารโฉนดที่ดินที่พี่นายเก็บไว้ โดยตั้งใจว่าจะขายและเอาเงินมาตั้งต้นชีวิตที่กรุงเทพ คิดว่านี่คงเป็นสาเหตุที่บัวตามไปถึงบ้านคุณเจ คงเพราะอยากเอาของคืนจากพี่นาย พอพ่อคุณเจรู้ก็ส่ายหน้า บ่นเบาๆว่าเขาอุตส่าห์เลี้ยงดูมา ตอนยายบัวป่วยก็ไม่ทันได้มาดูแลอะไร แล้วยังจะเอาสมบัติเข้าไปขายอีก มิน่า ผียายบัวถึงตามมาหลอกจนอยู่ไม่ได้ และตั้งแต่นั้น คุณเจก็ไม่เคยได้ยินเสียงไอจากบ้านหลังนั้นอีก แม้จะไม่กลัวแต่คุณเจก็ไม่เคยเปิดผ้าม่านฝั่งนั้นอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ